ระเบียงกระจกนะครับนี่ <laughs> อ๋อเป็นไงครับ สวยงามมีดีนะครับ หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง มุมนี้เฮาก็สิเห็นบึงพลาญชัยนะครับ สวยงามเลยครับนี่ นี่บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าวนะครับ สิพาพี่น้องมาชมหอโหวดนะครับ หอโหวดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง อยู่ติดกับบึงพลาญชัยนะครับ เดี๋ยวลุงจักพาย่าวสิพาขึ้นไปชมวิวข้างบนนะครับที่เป็นยังไงนะครับ สวยงามขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลย นี่พี่น้องหอโหวดเมืองร้อยเอ็ด เดี๋ยวเฮาสิได้ขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ไปเลย นี่เฮาขึ้นบันไดพี่น้อง อัตราการเข้าชม บุคคลทั่วไปห้าสิบบาท นี่ครับนิสิตนักศึกษานักเรียน นะครับสามสิบบาทถึงสี่สิบบาทผู้สูงอายุ เจ็ดสิบเอ็ดปีขึ้นไปชมฟรี เด็กสูงไม่เกินเก้าสิบชมฟรีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิได้ขึ้นไปนะครับ การเข้าชมหอโหวดก็ ต้อง รักษานะครับตามข้อปฏิบัติสวมหน้ากากอนามัย เดี๋ยวเฮาก็สิได้ขึ้นไปข้างบน เครื่องสแกนนะ ตอนนี้เขาก็มาชม เราต้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็ได้บัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เรามานะครับสี่ท่านนะครับ ผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กสี่สิบนะครับ เดี๋ยวเขาขึ้นชมข้างบนนะครับ อ้าวถือคนละใบ ตอนนี้ก็ได้บัตรได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นกันเลย ไป ตอนนี้เราก็รอขึ้นลิฟต์ ทางขึ้นจุดชมวิวนะครับพี่น้อง ก็ต้องเข้าคิวจักหน่อยนะครับ แต่คันไฟที่เดินก็ได้
ขึ้นชั้นไหนก่อนเนี่ย
นะครับ ตอนนี้เขาก็มาสแกน ต้องสแกนบัตรเพื่อผ่านเข้าไปนะครับ
สแกนทีเดียวเลย
นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวก็รอคิวได้เลยนะครับ นี่ ขึ้นลิฟต์พี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้มาอยู่ในลิฟต์แล้ว <laughs> เเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ตอนนี้เขาก็มาฮอดจุดชมวิวเมืองร้อยเอ็ด วู้ unseen <laughs> unseen มากๆพี่น้อง
ตรงที่เราจอดรถอยู่ตรงไหน
โอ้นี่ครับ ชมวิวรอบทิศทางพี่น้อง นี่คือวิวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ พูนครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเดินรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราสิขึ้นชั้นบนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปไหว้พระ ไหว้พระนะครับ อ่าแล้วก็ ไปไต่สะพานกระจกพี่น้อง นี่ มองนี้ก็มีกล้อง ส่องทางไกลพี่น้อง กล้องส่องทางไกล ให้ชมวิวเมืองร้อยเอ็ด นี่พี่น้องงามอีหลี unseen พี่น้อง unseen มากๆอันนี้บ่เท่าใดนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปไต่ เป็นกระจกพี่น้องมุมนี้เฮาก็สิเห็นบึงพลาญชัยนะครับสวยงามเลยครับนี่ บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สวยงามอีหลีนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่เทิงหอโหวดชั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวที่เหลือนะครับถ้าเราอยาก ขึ้นไปก็เท่ากับขึ้นขึ้นบันไดไปพี่น้อง
ลองส่องดูนะครับว่ามองเห็นไหมครับ
รีบฮอดชั้นสามสิบเอ็ด ถึงจุดชมวิวนะครับ
ครับลองมองหมุนซ้ายขวาดูนะครับ
บึงพลาญชัย
เห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้ามีมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กล้องอันนี้เพิ่งแก้ไปครับเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องแจ้งช่างนะครับวันนี้เพราะครั้งที่แล้ว
นี่ครับเดี๋ยวเฮาก็สิได้ ขึ้นไปชมชั้นบน เป็น เขาเรียกอะไร ระเบียงกระจกเหรอ เป็นระเบียงกระจกพี่น้อง แล้วก็ มาหอโหวดก็ต้อง ขึ้นไปชั้นที่สามสิบสองถึงสามสิบห้านะครับ เพื่อไปไหว้พระพุทธรูปนะครับ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองร้อยเอ็ด ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปนะครับ มาฮอดชั้นสามสิบสองแล้วพี่น้อง <laughs> ชั้นสามสิบสองโอ้โห สวยงามสวยงาม เป็นการประดับประดา โอ้โห สวยงามมาก นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกชั้นหนึ่ง
ขึ้นไปบันไดอีก งั้นออกขึ้นไปชั้นบนดีกว่า
นี่ครับไป เดี๋ยวเราไปดู อันนี้ก็สำหรับที่นั่งพักเหนื่อย ผู้ใดเมื่อยก็นั่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปชมระเบียงกระจก นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราสิขึ้นชั้นสามสิบสี่พี่น้อง ทางเพิ่นกะสิคับแคบ นี่จุดชมวิวนะครับ <laughs> โอ้ สามสิบสี่นี่ก็จะ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ นอกจากจุดชมวิว มองนี้บ่มีกระจกพี่น้อง บ่มีกระจก เดี๋ยวเราก็จะขึ้นชั้นบน นี่ทางขึ้น ขึ้นไปไหว้พระ กรุณาถอดรองเท้า นี่พี่น้อง เราก็ถอดรองเท้า ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอด ชั้นบนสุดของ หอโหวดพี่น้อง ก็สิเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปพระมิ่งเมืองมงคลครับ นี่พี่น้อง มาหอโหวดก็ต้อง ขึ้นมาให้ถึงนะครับ พระพุทธมิ่งเมืองมงคล พระพุทธมิ่งเมืองมงคลพี่น้องกับพระบรมสารีริกธาตุ เดี๋ยวเฮา <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปไหว้
เข้าไปเร็วๆ
เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง หลังจากเข้าไหว้พระบรมสารีริกธาตุ กับพระพุทธมิ่งเมืองมงคลเรียบร้อย เข้ากับสิลงไปชั้นที่สามสิบสี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิง มองระเบียงกระจกพี่น้องเป็นอันซีนเลยครับมองนี่ ตอนนี้เราก็มาฮอดชั้นที่สามสิบสี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียงกระจกพี่น้อง อ่ามาทดสอบวัดใจกันนะครับ ต้องถอดรองเท้า นี่เขาก็ ถอดเกิบก่อน ข้อปฏิบัติ เราต้องถอดรองเท้าไว้นะครับแล้วก็ ใส่รองเท้ายาง เพื่อการลื่นพี่น้องนี่ แล้วก็ห้ามนั่งห้ามนอนนะครับ มาชมกันเลย โอ้โห นี่พี่น้อง นี่โอ้โห เป็นวิวเมืองร้อยเอ็ดที่สวยงามอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับมองนี่ก็เป็นระเบียงกระจกเฮ้ย เหมือนเราเดินอยู่ บนท้องฟ้าเลยพี่น้องนี่ นี่ <laughs> เสียวไหม ไม่เสียวโอ้โห นี่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ ตอนนี้เขาก็ย่างอยู่น้ำระเบียงกระจก ก็เสียวอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เป็นภาพที่ประทับใจดี ตอนนี้เขาก็ มายืนอยู่พี่น้องนี่ นี่ ตอนนี้เขาก็ยืนอยู่ระเบียงกระจกนะครับ ชมวิวบึงพลาญชัยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ สวยงามอีหลีพี่น้อง นี่วิวบึงพลาญชัย อืม ตื่นเต้นพี่น้อง <laughs> นี่ อ่า สุดยอดครับ
ใส่รองเท้าที่ชั้นก่อนนะครับรองเท้าของชั้นที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ
ถอดรองเท้า นี่ครับพี่น้อง ตัง ตอนนี้เขาก็ติ พาไปเดิน ระเบียงกระจกนะครับนี่ <laughs> อ๋อเป็นไรครับ สวยงามมีดีนะครับ หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยพี่น้อง <laughs> งามอีหลี นี่ครับ
พี่ขยับขึ้นมาอีกนะแสง เอาให้มันเห็นข้างล่างหมดเลยนะ
สวยงามพี่น้อง <laughs> สุดยอด มองนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ระเบียงกระจก
จะเห็นพี่ไหม
สวยงามอีหลีนะครับ
ไม่เอาดำไม่เอา
นี่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับ เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ